วันนี้มีความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาฝากทุกคน ความจริงที่จะทำให้คุณบอกลาไลฟ์สไตล์แบบเดิมๆ ลืมชีวิตการทำงาน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น พอกันทีกับเลนช้าที่ใช้เวลาร่วม สี่สิบ ปีกว่าที่คุณจะรวย เพราะโลกนี้มีทางด่วนที่ช่วยเร่งชีวิตของคุณไปสู่ความร่ำรวยได้ ทางด่วนที่มีหลายคนเคยผ่านและทำสำเร็จมาแล้ว ทางด่วนที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ร่ำรวยได้ในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ ไม่ใช่ สี่สิบ ปีข้างหน้า อย่ายอมให้กูรูทางการเงินล้างสมอง จนทำให้คุณหลงผิดไปกับแผนการเงินที่ทำให้เราต้องเป็นคนรวยได้ในวัยชรา ใช้ชีวิตอยู่กับแผนการเงินที่ต้องคอยสวดอธิษฐานให้เป็นไปตามที่หวัง และเดิมพันอนาคตทางการเงินของตัวเองไว้กับตลาดหุ้น ตลาดงานและตลาดบ้าน จงรีบเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณมาสู่เลนด่วน เพื่อสร้างสิ่งที่คุณเคยวาดฝันไว้ให้กลายเป็นจริงตั้งแต่ตอนนี้ สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี เขียนโดย เอ็ม เจ เดอมาโค มหาเศรษฐีที่สร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง เขาเกษียณภายในวัยเพียง สามสิบ กว่า ปัจจุบันใช้ชีวิตอยู่ในย่านที่แสนสวยงามของเมืองฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา ที่ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตตามความฝันและอิสรภาพทางการเงิน พวกเรามาดูกันว่าทางด่วนที่ช่วยเร่งชีวิตของเขาไปสู่ความร่ำรวยคืออะไร ผู้เขียนได้แบ่งถนนสู่ความมั่งคั่งออกเป็นสามเส้นทางคือ ทางเท้า เลนช้าและเลนด่วน โดยทั้งสามเส้นทางนั้น พาไปสู่ความมั่งคั่งแตกต่างกัน แม้เส้นทางเลนด่วนจะพาคุณไปถึงจุดหมายได้เร็วที่สุด แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ทุกคนเลือก นั่นเป็นเพราะว่าความเชื่อแนวคิดและแผนการเงินที่แตกต่างกัน แต่ทว่าทั้งสามเลนนั้นต่างก็ยึดสมการความมั่งคั่ง และกลยุทธ์สู่ความมั่งคั่งที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ทุกคนครับ การเปลี่ยนแปลงต้องเริ่มจากความเชื่อของคุณก่อน และแผนที่เดินทางของคุณจะวางกรอบความเชื่อให้ แผนที่เดินทางแต่ละแบบถูกกำกับโดยสมการความมั่งคั่ง และกำหนดจุดหมายปลายทางเอาไว้ล่วงหน้า ทางเท้านั้นจะนำไปสู่ความยากจน ส่วนเลนช้าจะนำไปสู่ฐานะปานกลาง และเลนด่วนจะนำไปสู่ความมั่งคั่ง คุณต้องเป็นคนเลือกว่าจะเดินบนเส้นทางไหน เส้นทางที่หนึ่งคือ ความยากจนหรือทางเท้า คนส่วนใหญ่เป็นคนที่เดินทางเท้าอยู่ตลอดชีวิต ทางเท้าคือแผนที่ที่คนส่วนใหญ่เลือกเดิน มันคือการเลือกที่จะมีความสุขในวันนี้ แทนที่จะได้มีความมั่งคั่งมั่นคงมากกว่าในวันพรุ่งนี้ คนเดินเท้าจะอยู่ในภาวะอะไรสักอย่างที่ใกล้ๆกับการเจ๊งหรือถังแตก การทำธุรกิจที่แทบจะไม่ทำเงิน คนที่เกือบได้งานหรือเกือบถูกไล่ออก คนที่เดินบนทางเท้านั้นจะตกอยู่ในสถานการณ์ใกล้ๆกับเหตุการณ์เหล่านี้ เช่น ไม่มีบ้านอยู่ ไม่มีเงิน หรือกลับไปอาศัยอยู่กับพ่อแม่ คนเดินทางเท้าไม่มีจุดหมายปลายทางทางการเงิน เงินส่วนเกินจะถูกใช้ไปทันทีกับการซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด การท่องเที่ยวครั้งต่อไป รถยนต์คันใหม่ แฟชั่นใหม่ล่าสุด หรืออะไรก็ตามที่เป็นเทรนด์ล่าสุด คนเดินเท้าจะติดกับดักความเป็นทาสต่อรูปแบบการใช้ชีวิต เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อภาพลักษณ์ และเพื่อความสุขเดี๋ยวนี้ หนี้สินหรือเงินกู้ จะทำให้ซื้อของได้เดี๋ยวนี้ มันจะทำให้มีความสุขกับชีวิตวันนี้ ชีวิตนี้ไม่รู้ว่าจะตายวันไหน ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ จึงใช้เงินเพื่อความสุขในวันนี้เท่านั้น การใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ ไม่ใช่พรุ่งนี้ มันจะทำให้ใช้เงินเดือนชนเดือน ทำให้ความมั่งคั่งสุทธิติดลบและไม่มีเงินออม หากคุณกำลังคิดและมีพฤติกรรมแบบนี้ ชุดความคิดเหล่านี้คือลักษณะของทางเท้า ซึ่งมันจะนำทางคุณไปสู่ความยากจน หากคุณอยากออกจากเส้นทางนี้ ก้าวแรกของการออกจากทางเท้าคือ การตระหนักรู้ว่าคุณอยู่บนทางเท้า แล้วเปลี่ยนมันไปสู่เส้นทางอื่นที่ดีกว่า คุณทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า คุณเป็นคนขี้เกียจหรือไม่ คุณต้องยอมรับตัวเอง ยอมรับความผิดพลาด สถานการณ์แย่ๆส่วนใหญ่มาจากทางเลือกที่แย่ ไม่มีใครถือพวงมาลัยแทนคุณได้ เพราะว่าคุณเป็นคนขับเอง เมื่อคุณเป็นเจ้าของการตัดสินใจ บางอย่างที่มหัศจรรย์จะเกิดขึ้น ความล้มเหลวจะไม่ใช่เครื่องหมายของเหยื่ออีกต่อไป แต่มันคือภูมิปัญญา อย่าโยนสำนึกรับผิดชอบและกุญแจของชีวิตคุณไปให้คนอื่น จงเข้าไปนั่งที่คนขับ แล้วขับรถเพื่อชีวิตของคุณเอง เส้นทางที่สอง ฐานะปานกลางหรือเลนช้า คือการเสียสละวันนี้เพื่อความหวังอันสดใสและเป็นอิสระในวันข้างหน้า ทฤษฎีและหลักการต่างๆนานาที่บอกให้รักษาระเบียบวินัยเพื่อแลกกับอนาคต การใช้ชีวิตให้ต่ำกว่าฐานะ การทำงานหนักเก็บออมและลงทุน มันคือการเดินทางที่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิต ถ้าต้องเกษียณตอนอายุ หกสิบห้า ด้วยเงินล้าน ก็ต้องมั่นใจว่าไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายกับเงินที่หามาแสนยาก ต้องทำงาน อดออมและลงทุน จนกระทั่งเกษียณที่อายุ หกสิบห้า ปี และถ้าเก็บออมและลงทุนได้ผลตอบแทนดี อาจเกษียณได้ในวัยเพียง ห้าสิบห้า ปี ผู้คนที่ขับรถบนเลนช้า เชื่อว่ามีความเสี่ยงต่ำและปลอดภัย แต่ผู้เขียนบอกว่าเส้นทางเลนช้านั้นมีอันตรายถึง เจ็ด ประการ หนึ่ง อันตรายต่อสุขภาพ ลองคิดดูว่าถ้าคุณมีเงินเป็นล้านๆตอนอายุ หกสิบห้า ปี คุณจะมีสุขภาพดีพอที่จะใช้เงินนั้นอย่างมีความสุขหรือเปล่า สอง อันตรายของงานประจำ งานประจำที่คุณทำอยู่นั้น มันมั่นคงพอหรือเปล่า คุณจะถูกลดเงินเดือน ลดตำแหน่ง ถูกเลิกจ้างหรือถูกไล่ออกตามภาวะตลาดจ้างงานที่ย่ำแย่ลงหรือไม่ สาม อันตรายของบ้าน บ้านที่คุณซื้อมานั้น เป็นทรัพย์สินหรือเป็นหนี้สิน แล้วบ้านที่คุณมีอยู่นั้น มั่นใจได้หรือเปล่าว่ามูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้น สี่ อันตรายของบริษัท บริษัทที่คุณทำงานอยู่นั้นจะมั่นคงถึงร้อยปี จะมีกำไรต่อเนื่องและไม่ขาดทุนหรือเปล่า ห้า อันตรายของรูปแบบการใช้ชีวิตของคุณเอง คุณต้องคอยบังคับตัวเองให้เลิกความอยากโน่นอยากนี่ บังคับตัวเองให้ลืมไปเลยว่าอยากได้รถหรูหรือต้องการใช้ชีวิตริมหาด อย่าฝันถึงบ้านหลังใหญ่ รถคันหรู การท่องเที่ยวหรือการกินข้าวนอกบ้าน การควบคุมรูปแบบการใช้ชีวิตของตัวเองแบบนี้ มันจะทำให้ค่อยๆไป ช้าลง ช้าลงจนต้องหันหัวกลับ การบอกตัวเองว่า สิ่งที่ต้องการเป็นได้แค่ฝัน มันก็จะเป็นได้เพียงแค่ฝัน หก อันตรายของเศรษฐกิจ การลงทุนของคุณอาจไม่ได้ผลตอบแทนตามที่คาดหวัง ทฤษฎีซื้อและถือไว้อาจใช้ไม่ได้ผล เพราะว่าเศรษฐกิจย่อมมีภาวะซบเซาตกต่ำและถดถอย เจ็ด อันตรายของทางเท้า คนเลนช้าที่สับสนมักถอยหลังกลับไปอยู่ทางเท้า ความสับสนเกิดจากสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของคุณ เมื่อคุณไม่สามารถควบคุมงานประจำของคุณ เวลา หรือรูปแบบการใช้ชีวิต คุณจะรู้สึกอ่อนแอ เมื่อคุณอ่อนแอ ประตูทางเท้าก็จะเปิดออก แต่ถ้าคุณต้องการรวย คุณต้องออกมาจากอันตรายทั้งเจ็ดประการ ที่คุณไม่สามารถควบคุมมันได้ และถ้าคุณอยากควบคุมทุกอย่างได้ คุณจะต้องเปลี่ยนเส้นทางของคุณไปเลนด่วน เส้นทางที่สาม ความมั่งคั่งหรือเลนด่วน ถ้าคุณเลือกสลากได้สามใบ คุณอยากจะเลือกใบไหน ใบที่หนึ่ง สลากทางเท้า เงินรางวัลคือสิบล้าน คุณจะได้มันเดี๋ยวนี้ แต่โอกาสที่คุณจะได้สลากนี้คือ หนึ่งในหกล้านคน ใบที่สอง สลากเลนช้า เงินรางวัลคือ ห้าแสน คุณจะได้รางวัลภายใน สี่สิบ ปี และโอกาสที่คุณจะได้สลากคือ หนึ่งในหกคน ใบที่สาม สลากเลนด่วน เงินรางวัลคือ สิบ ล้าน คุณจะได้รางวัลภายใน หก ปี และโอกาสที่คุณจะได้สลากคือ หนึ่งในเจ็ดคน คุณจะเลือกอันไหนดี ผู้เขียนหวังว่าคุณจะเลือกทางด่วน เพราะผลตอบแทนนั้นสูงกว่าสลากเลนช้ามาก ส่วนสลากทางเท้าให้คุณลืมมันไปได้เลย การเลือกแผนการเงินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางเท้า เลนช้าหรือเลนด่วน ก็เหมือนกับการตัดสินใจเลือกสลากพวกนี้ เมื่อคุณเข้าใจแผนการและสมการของพวกมันแล้ว คุณก็สามารถเลือกแผนการที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตของคุณได้ เลนด่วนคืออะไร เลนด่วนก็คือแผนธุรกิจและรูปแบบการใช้ชีวิต ที่ถูกกำหนดคุณลักษณะโดยพลังทวีไร้ขีดจำกัดที่บริหารจัดการได้ จึงก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่พรั่งพร้อม ต่อการสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว รูปแบบการใช้ชีวิตที่ไม่ธรรมดานี้ จะเกิดขึ้นได้ คุณต้องใส่ใจกับองค์ประกอบสี่อย่างต่อไปนี้ให้ดี หนึ่ง พลังทวีไร้ขีดจำกัดที่บริหารจัดการได้ ถ้าเลนช้าถูกกำหนดโดยตัวแปรที่จัดการไม่ได้และไร้พลังทวี เลนด่วนคือสิ่งที่ตรงกันข้าม มันบริหารจัดการได้และมีพลังทวี สอง ธุรกิจ ธุรกิจที่เป็นของคุณเอง คือการเป็นนายตัวเองและเป็นผู้ประกอบการเอง สาม รูปแบบการใช้ชีวิต เลนด่วนคือการเลือกรูปแบบการใช้ชีวิตที่ผสมผสานกันระหว่างกระบวนการต่างๆ และการกระทำที่ก่อให้เกิดความเชื่อและลักษณะนิสัย สี่ การสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว เลนด่วนเป็นเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งขนาดมหาศาลอย่างรวดเร็ว และอยู่เหนือขีดจำกัดของคนชนชั้นกลาง พวกเรามาดูหลักคิดหรือทัศนคติของคนบนเลนด่วนกัน หนี้สินจะมีประโยชน์ถ้ามันทำให้สร้างและพัฒนาระบบได้ เวลาเป็นทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด และมันสำคัญมากกว่าเงิน การเรียนรู้คือความก้าวหน้า การต่อยอดความรู้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเดินทาง เงินอยู่ในทุกหนทุกแห่ง และมันมีมากมายมหาศาล แผนการเงินคือความรับผิดชอบของตัวเองโดยสิ้นเชิง ความฝันคุ้มค่าที่จะไล่ตาม ไม่ว่ามันจะอยู่ไกลสักแค่ไหน ไม่จำเป็นต้องมีเงินก็ทำฝันให้เป็นจริงได้ แค่คุณต้องลงมือทำ การสร้างทรัพย์สินคือ การทำให้มันมีคุณค่าตามความต้องการของตลาด จากนั้นก็เพิ่มคุณค่าให้กับพวกมัน การที่จะประสบความสำเร็จบนเลนด่วนนั้น จำเป็นต้องมียานพาหนะที่พร้อมสำหรับการเดินทาง ตัวคุณเท่านั้น คือยานพาหนะสู่ความมั่งคั่ง เพราะคุณคือกลไกการขับเคลื่อน เพราะคุณต้องรับผิดชอบต่อการเดินทางครั้งนี้ พวกเรามาเรียนรู้การเดินทางของผู้เขียนไปด้วยกัน เขาเริ่มต้นจากการค้นหาเศรษฐี เศรษฐีที่เคยเป็นคนธรรมดา ที่ไม่เคยมีทักษะหรือพรสวรรค์พิเศษอะไร จากนั้นก็ทุ่มเทศึกษาเรื่องของเศรษฐีเหล่านี้อย่างหลากหลาย ในช่วงที่เขาเสพความรู้อย่างไม่รู้จักพอนี้ เขาก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่าง สิ่งที่เขาค้นพบคือ ความมุ่งมั่นที่จะร่ำรวยตั้งแต่วัยหนุ่ม แต่ทว่านอกจากความเชื่อมั่นแล้ว เขาก็ยังห่างจากความหวังอย่างน่าตกใจ เขาลงมือทำ เขาพยายาม เขากระโดดจากธุรกิจหนึ่งไปอีกธุรกิจหนึ่ง แต่ก็ยังไม่มีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้น นอกจากการทำงานหนักแล้ว สถิติความล้มเหลวของเขาก็เพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกับหนี้สิน ปีแล้วปีเล่า เขาต้องทนทำงานที่กัดกินความฝันของเขาไปเรื่อยๆ เขาทำงานเป็นเด็กโบกรถ เด็กส่งพิซซ่า เด็กส่งดอกไม้ คนขับรถลิมูซีน เป็นเสมียนในห้าง และเป็นช่างทาสี ห้าปีในมหาวิทยาลัยของเขา จบออกมาเพื่อใช้ชีวิตคนงานที่ได้เงินเพียงน้อยนิด เมื่ออายุได้ ยี่สิบหก ปี เขารู้สึกหดหู่ เพราะธุรกิจของเขาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ และเขาก็ยังทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง มันผิดพลาดจากอะไร อะไรกันแน่ที่มันคอยฉุดรั้งเขาเอาไว้ ทั้งๆที่อ่านหนังสือจนหมดตู้ ก็ยังไม่ใกล้เคียงความร่ำรวย แถมยังย่ำอยู่บนทางเท้า อีกทั้งยังมองไม่เห็นเลนด่วนด้วยซ้ำไป ในคืนที่มืดมิดและเยือกเย็น เขาเหนื่อยแทบตายจากการขับรถลิมูซีน เขาจอดรถบนถนนที่ว่างเปล่า ท่ามกลางหิมะ ในคืนที่มืดมิดทำให้เขาค้นพบว่า บางครั้งความชัดเจนก็พัดผ่านมาเหมือนลมสบายๆ และบางครั้งมันก็กระแทกหัวเหมือนอะไรหนักๆตกใส่ เสียงประกาศก้องในหัวของเขาดังขึ้น เขาไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างนี้ต่อไปได้อีกแล้ว ถ้าต้องการรอด เขาจะต้องเปลี่ยนแปลง งานขับรถลิโมมีบางอย่างพิเศษ มันผลักให้เขาไปสู่ส่วนสำคัญที่สุด เมื่อมีลูกค้าคนหนึ่งถามเขาว่า เขารู้จักบริษัทรถลิโมดีๆในนิวยอร์กหรือเปล่า คำถามนี้เองคือจุดเริ่มต้น เขาได้สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้ โดยพลังและความมุ่งมั่นที่มี เขาทำตลาดเชิงรุกให้เว็บไซต์ของเขา โดยการส่งอีเมล ด้วยการโทร ด้วยการส่งจดหมาย เขาเรียนรู้วิธีการต่างๆจากหนังสือในห้องสมุด ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรมบนอินเทอร์เน็ต การพัฒนาเว็บไซต์ การทำกราฟิก และการเขียนโฆษณา อะไรก็ตามที่ช่วยได้ เขาไม่รีรอที่จะลงมือทำ วันหนึ่ง เขาได้รับโทรศัพท์จากบริษัทที่ต้องการให้เขาออกแบบเว็บไซต์ให้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาก็ทำเว็บไซต์เสร็จ ไม่กี่เดือนต่อมา เขาก็เริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขาเริ่มมีรายได้มากขึ้น แต่ในความรู้สึกของเขาบอกว่า บางอย่างขาดหายไป มันยังคงไม่ใช่ รายได้ของเขาผูกติดกับเวลา ยิ่งมีงานมากขึ้น เขาก็ต้องใช้เวลาทำงานมากขึ้น และถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหยุดทำงาน รายได้ของเขาก็จะหยุดตามไปด้วย สิ่งที่เขาทำคือ การขยายเวลาเพื่อแลกกับเงิน วันหนึ่งในฤดูหนาว มีเพื่อนจากชิคาโกมาเยี่ยมเขาที่ฟินิกซ์ เห็นอีเมลเข้ามามากมาย เป็นคำถามเกี่ยวกับราคารถลิโมจากทั่วโลก เพื่อนของเขาจึงถามว่า ทำไมไม่แปลงอีเมลให้เป็นเงิน หลายวันต่อมา เขาก็ทำตามที่เพื่อนบอก เขาตัดสินใจที่จะเสี่ยงและสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา เขานำคำร้องเรียน คำแนะนำจากลูกค้าโดยตรงมาปรับปรุงแก้ไข เขาเรียนรู้ที่จะตอบสนองลูกค้าอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตแบบก้าวกระโดด ในขณะที่เพื่อนๆของเขาออกไปปาร์ตี้ เขาต้องทำงานอยู่ในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ เพื่อที่จะเขียนโค้ดโปรแกรม เขาสนุกกับมัน เพราะคนหลายพันคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาสร้างขึ้น เขาสร้างความแตกต่าง และเขาก็เริ่มได้รับคำชมเชยจากลูกค้า ในปี สองพัน เขาขายธุรกิจที่สร้างขึ้นมาไปในราคา หนึ่งล้านสองแสน เงินที่ได้มา เขาใช้จ่ายไปจนเหลือไม่ถึง สามแสน ไม่กี่เดือนต่อมา มีมติว่าเว็บไซต์ของเขาควรถูกยุบไป เพราะบริษัทที่ซื้อไปบริหารได้ไม่ดี เขาไม่ต้องการที่จะมองสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาถูกลืมไป จึงเสนอซื้อเว็บไซต์ขึ้นมาในราคา สองแสนห้าหมื่น เมื่อบริษัทกลับมาอยู่ในการควบคุมของตัวเอง แรงจูงใจใหม่ก็กลับเข้ามา เขาต้องรอดและต้องเติบโตให้ได้ สิบแปด เดือนต่อมา เขาปรับปรุงบริการขึ้นไปอีกระดับ เขาผสานเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ากับความต้องการของลูกค้า เขาปรับปรุงกระบวนการและระบบให้เร็วขึ้น การเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆและสม่ำเสมอ ทำให้เขาใช้เวลาทำงานน้อยลงเรื่อยๆ แล้วเงินก็หลั่งไหลเข้ามาหาเขา แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงานเลยก็ตาม เขารู้แล้วว่าเขาทำมันสำเร็จ และมันก็คือเลนด่วน มันทำให้เขามีอิสรภาพทางการเงินตั้งแต่วัยหนุ่ม มันทำให้เขามีเวลาใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ และนี่คือ สี่สิบ คำแนะนำสำหรับรูปแบบชีวิตแบบเลนด่วน หนึ่ง ฉันจะไม่ปล่อยให้ความรวยเร็วเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สอง ฉันจะไม่อนุญาตให้ความมั่งคั่งบนเลนช้าดับฝันของฉัน สาม ฉันจะไม่อนุญาตให้นักทำนายแห่งเลนช้า ทำให้ความจริงของฉันแปดเปื้อนด้วยความเชื่อของพวกเขา สี่ ฉันจะไม่บัญญัติให้เลนช้าเป็นแผนการหลัก แต่ให้มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนการ ห้า ฉันจะไม่ขายวิญญาณให้กับวันหยุด หก ฉันจะไม่คาดหวังหรือหาคนรับจ้างพาไปสู่ความมั่งคั่ง เจ็ด ฉันจะไม่แลกเวลากับเงิน แปด ฉันจะไม่ปล่อยให้เวลาควบคุมแผนการเงินของฉัน เก้า ฉันจะไม่ละเลยควบคุมแผนการเงิน สิบ ฉันจะไม่ลดคุณค่าของเวลา ว่ามีเหลือเฟือและใช้อย่างทิ้งขว้าง สิบเอ็ด ฉันจะไม่ศรัทธาในเหตุการณ์ แต่จะเชื่อในกระบวนการ สิบสอง ฉันจะไม่รับคำแนะนำของกูรูที่สอนเพื่อแผนเส้นทางแบบหนึ่ง ในขณะที่เขาสร้างความร่ำรวยโดยใช้อีกแผนหนึ่ง สิบสาม ฉันจะไม่ใช้ดอกเบี้ยทบต้นเพื่อความมั่งคั่ง แต่จะใช้มันเพื่อสร้างรายได้ สิบสี่ ฉันจะไม่ดูถูกการไม่ต้องลงแรงของเงินหนึ่งเหรียญ สิบห้า ฉันจะไม่หยุดเรียนรู้หลังจบการศึกษา แต่ฉันจะเริ่มเรียนรู้แทน สิบหก ฉันจะไม่เอาภาระการฝากหนี้สินเข้ามาในชีวิต สิบเจ็ด ฉันจะไม่เล่นให้ทีมผู้บริโภค แต่ย้ายไปเล่นให้ทีมผู้ผลิตแทน สิบแปด ฉันจะไม่ละเลยความเป็นไปได้ของความฝัน สิบเก้า ฉันจะไม่ไล่ล่าเงิน แต่ฉันจะไล่ล่าความต้องการ ยี่สิบ ฉันจะไม่เติมเชื้อเพลิงให้กับแรงจูงใจด้วยความชอบ แต่จะเติมด้วยความหลงไหล ยี่สิบเอ็ด ฉันจะไม่เพ่งเป้าไปที่ค่าใช้จ่าย แต่จะเพ่งไปที่รายได้แทน ยี่สิบสอง ฉันจะไม่จ่ายให้ตัวเองเป็นคนสุดท้าย แต่จะจ่ายให้ตัวเองก่อนเป็นคนแรก ยี่สิบสาม ฉันจะไม่ทำในสิ่งที่ทุกคนทำ ยี่สิบสี่ ฉันจะไม่ไว้ใจใคร แต่จะอนุญาตให้การไว้ใจได้รับการพิสูจน์ ยี่สิบห้า ฉันจะไม่ละเลยการควบคุมในธุรกิจ ยี่สิบหก ฉันจะไม่ขอติดรถ แต่ฉันจะหาทางขับรถไปสู่ความมั่งคั่งด้วยตัวเอง ยี่สิบเจ็ด ฉันจะไม่ดำเนินการภายใต้ขนาดที่จำกัด และในแหล่งรายได้ที่มีขนาดเล็ก ยี่สิบแปด ฉันจะไม่ดูหมิ่นพลังขับเคลื่อนของการเลือก ยี่สิบเก้า ฉันจะไม่ว่ายน้ำอย่างปลาซิวปลาสร้อยในบ่อ แต่ฉันจะแหวกว่ายอย่างปลาฉลามในมหาสมุทร สามสิบ ฉันจะไม่บริโภคเป็นอันดับแรก แต่ฉันจะผลิตก่อนและบริโภคทีหลัง สามสิบเอ็ด ฉันจะไม่ข้องเกี่ยวกับธุรกิจที่ไร้การปิดกั้น หรือธุรกิจที่อ่อนเรื่องหลักการเข้าถึง สามสิบสอง ฉันจะไม่ลงทุนในแบรนด์ของคนอื่น แต่ฉันจะลงทุนในแบรนด์ของตัวเอง สามสิบสาม ฉันจะไม่เชื่อความคิด แต่ฉันจะเชื่อในการลงมือทำ สามสิบสี่ ฉันจะไม่ละเลยลูกค้าในฐานะผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สามสิบห้า ฉันจะไม่สร้างธุรกิจ แต่ฉันจะสร้างแบรนด์ สามสิบหก ฉันจะไม่เพ่งเป้าเรื่องการตลาดไปที่คุณลักษณะ แต่จะเพ่งเป้าไปที่คุณประโยชน์ สามสิบเจ็ด ฉันจะไม่เป็นนักแสวงหาโอกาสหลายใจ แต่จะพุ่งเป้าไปที่อันเดียวเท่านั้น สามสิบแปด ฉันจะไม่ทำธุรกิจแบบหมากฮอต แต่จะทำธุรกิจแบบเกมหมากรุก สามสิบเก้า ฉันจะไม่ใช้ชีวิตเกินค่ามาตรฐาน แต่จะหาหนทางขยายค่ามาตรฐานนั้น สี่สิบ ฉันจะไม่ใช้ชีวิตโดยขาดหลักประกันความรู้ทางการเงิน ทุกคนครับ ผู้เขียนหวังว่าหนังสือเปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐีเล่มนี้ จะให้ทั้งความหวัง และเขย่าความฝันของคุณ เขาปรารถนาให้คุณได้ทุกอย่างตามความฝันของคุณ ขอให้ทุกคนได้ทุกอย่างดังใจปรารถนา ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ เปลี่ยนเลนเป็นเศรษฐี ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ